เมื่อเห็นทุกข์จึงเห็นธรรม เมื่อเห็นธรรมจึงเห็นแสงสว่างแห่งปัญญา เจริญธรรมสวัสดี แด่ท่านทั้งหลาย คลิปนี้จะเป็นการบรรยายธรรม เล่าสู่กันฟัง ในหัวข้อเรื่อง อสรพิษแห่งกามารมณ์ เมื่อจะกล่าวถึงธรรมในเรื่องของการที่บุคคลเรานั้นได้ตกเป็นทาสรับใช้ของสิ่งใดสิ่งหนึ่งนั้น คำว่าชีวิตตกเป็นทาสนั้น ย่อมจะไม่มีใครหรือบุคคลใดที่จะใคร่ปรารถนา ยอมตกเป็นทาสหรือตกเป็นข้ารับใช้ของใคร แต่ในเรื่องของกามารมณ์ ความกำหนัดหรือความปรารถนาในกิเลสตัณหาแห่งกามราคะนั้น ทำให้ใครหลายๆคนกลับยินยอมและพร้อมใจที่จะตกเป็นทาสในความลุ่มหลงมัวเมาอันเร่าร้อนนี้ ความอยากในความหลงไหลยินดี ในความใคร่และความปรารถนา ซึ่งรสแห่งกามของหญิงชายนั้น เปรียบดังอสรพิษที่ดุร้าย เพราะในยามที่มันสงบนิ่ง ก็ดูเหมือนว่ามันจะไร้ซึ่งพิษสง ไร้ซึ่งอันตรายใดๆกับตัวเรา ด้วยเหตุแห่งความสุขจากเรือนร่าง ที่สัมผัสไปด้วยความรัก ความใคร่ ความปรารถนา ที่เร้าอารมณ์ราคะ ที่มีซึ่งกันและกันในยามที่เสพสม แต่เมื่อใดก็ตามที่เกิดสภาวะแปรเปลี่ยน สลับขั้วในสายสัมพันธ์ เมื่อความใคร่ ความปรารถนา ความยินดี ในรสรักแห่งกามารมณ์ ของหญิงและชายได้แปรเปลี่ยนไป เมื่อใดก็ตามที่ฝ่ายหญิงหรือฝ่ายชายนั้น เกิดความเบื่อหน่าย เกิดความรำคาญ เกิดความรังเกียจ ในสิ่งที่ตนเองนั้นได้เคยลุ่มหลง เมื่อใดก็ตามที่ความรู้สึกเหล่านี้ได้เกิดขึ้นมาในจิตใจ หรือความรู้สึกของชายหญิง ผู้ซึ่งเคยเป็นคู่ครอง คนรัก หรือคู่ตุนาหงันอันหวานชื่นนั้น เมื่อใดที่รสแห่งกามอันเป็นพิศวาสแห่งรักนั้น ได้ถูกพราก หรือถูกละทิ้งจากการผันแปรไป เมื่อนั้น รสแห่งกามที่เคยหอมหวาน และเย้ายวนใจ มันก็จะกลับกลายมาเป็นอสรพิษ ที่ทิ่มแทงหัวใจของบุคคลผู้นั้น พิษของมันนั้นสามารถฆ่าได้แม้แต่กระทั่งความรัก ที่คนสองคนนั้นเคยมีต่อกัน มันสามารถห้ำหั่นสังหารได้ แม้กระทั่งชีวิตของคนที่ตนรัก เมื่อความสุขแต่ไม่สมปรารถนา และไม่ยินดีที่จะให้ใครมีความสุข บนความทุกข์ บนความผิดหวัง และความพลัดพรากในรักของตน เมื่อข้าไม่ได้ครอบครองคนอื่นก็อย่าหวังที่จะได้ ด้วยพิษแห่งกามารมณ์ที่แผ่ซ่านกระจายไปทั่วหัวใจ อันมาจากความผิดหวัง ซึ่งเป็นความธรรมดาของโลก ที่ทุกๆคนจะต้องพบเจอในชีวิต เมื่ออสรพิษ ฉกกัดซึ่งดวงจิต ให้ขาดสติสัมปชัญญะที่ดีงาม อกุศลกรรมทั้งหลายจึงเกิดขึ้น เมื่อนั้น ไม่ว่าจะชายหรือหญิง ผู้ที่เคยลุ่มหลงอยู่ในห้วงแห่งกาม หลงไหลในความใคร่แห่งเรือนร่าง หลงสุขในปรารถนา อันเกิดจากรสแห่งสัมผัสในกามคุณทั้งหลาย จะได้รับผลของการกระทำ ก็คือกรรมจากอสรพิษแห่งกามารมณ์นี้ หากแม้ว่าใครก็ตามที่สามารถละ หรือปล่อยวางซึ่งความกำหนัด ในจิตที่ฝักใฝ่ รสแห่งกามราคะนั้น ทิ้งลงไปเสียได้ จากความรู้สึกตน หัวใจหรือดวงจิตของบุคคลผู้นั้น ก็จะปราศจากซึ่งความทุกข์ร้อน ร่างกายก็จะไม่ร้อนรน ไม่คร่ำครวญ หรือทวินใจใฝ่หา ด้วยความรักใคร่ในไฟปรารถนา ซึ่งตัณหาราคะอันทะยานอยาก ไปข้างหน้าอย่างไม่มีวันสิ้นสุด จงเรียนรู้ในความรักอย่างเข้าใจ จงเรียนรู้ในความใคร่อย่างถ่องแท้ จงเรียนรู้ซึ่งโลกความผันแปร จงเรียนรู้ที่จะแก้ด้วยปัญญา จงเรียนรู้ซึ่งรักโลภโกรธและหลง จงเรียนรู้ที่จะปลงซึ่งสังขาร จงเรียนรู้การห้ามหันกิเลสมาร จงเรียนรู้คิดสังหารกามคุณ จงเรียนรู้ธรรมะอันประเสริฐ จงเรียนรู้กำเนิดซึ่งสังสาร จงเรียนรู้ซึมซับธรรมในสันดาน จงเรียนรู้สิ่งดีงามให้กับตน จงเรียนรู้สิ่งดีที่ประเสริฐ จงเรียนรู้ทางก่อเกิดแห่งสวรรค์ จงเรียนรู้อริยสัจอย่างครบครัน จงเรียนรู้ซึ่งธรรมอันงดงาม ดูก่อนท่านทั้งหลาย อสรพิษใดๆที่มีในโลกนี้นั้น แม้หากมันฉกกัดหรือต่อยเข้าให้ มีน้อยคนนักที่จะตายเพราะมัน อันเกิดจากพิษที่เข้าสู่กระแสเลือด หรือเกิดจากการแพ้ซึ่งพิษเหล่านั้น แต่อสรพิษแห่งแห่งกามคุณทั้งหลาย อันเป็นความลุ่มหลงปรารถนายินดี ที่มุ่งทะยานโลดแล่นไปในกาม อย่างบ้าคลั่งขาดสตินั่นแล ผลของมันนั้นทำให้ใครหลายคน คู่รักหลายๆคู่นั้น ต้องจบชีวิตลงอย่างน่าเศร้า ในความผันแปรนั้น กฎไตรลักษณ์อันเป็นธรรมดาของกฎแห่งธรรมชาติทั้งหลาย ที่เกิดขึ้นตั้งดำรงอยู่ และมอดไหม้ดับสิ้นสลายลงไป อันไม่สามารถที่จะคงสภาวะธรรมเฉกเช่นนั้นตลอดไปได้ ดังนั้นการที่บุคคลเราได้เรียนรู้ที่จะเข้าใจถึงความเป็นธรรมดา ทั้งของโลกและของคนรวมไปถึงทุกๆสรรพสิ่งในธรรมชาตินี้นั้น ย่อมยังซึ่งประโยชน์อันดีแก่ตน ย่อมยังซึ่งสติปัญญาอันรู้แจ้ง ย่อมยังซึ่งธรรมอันประเสริฐ เมื่อใดที่บุคคลนั้น ได้เรียนรู้โลกและได้เข้าใจ ซึ่งแก่นแห่งธรรมอันเป็นจริต เป็นปกติวิสัย เป็นความธรรมดาของสิ่งนั้นๆแล้ว บุคคลผู้นั้นจะไม่ทุกข์เพราะโลก จะไม่ทุกข์เพราะธรรมอันผันแปร จิตจะมีสภาวะที่ตื่นรู้ ในธรรมทั้งสองฝ่าย ไม่ว่าจะเป็น ทางฝ่ายกุศลธรรม คือธรรมฝ่ายดี หรืออกุศลธรรม คือธรรมฝ่ายชั่ว เมื่อนั้นสภาวะจิตของบุคคล จะไม่ร้อยรัด ไม่เกี่ยวนำยึดมั่น ในธรรมทั้งหลายทั้งปวงนั้น จิตจะมีสภาวะที่หลุดพ้น ด้วยใจที่เป็นกลาง วางซึ่งอุเบกขา มีสภาวะธรรมอันสว่างและผ่องใส เป็นจิต ที่ควรค่าแก่การงานอันดี เป็นจิตที่เหมาะแก่การปฏิบัติภาวนา ในการเจริญซึ่งอาสวัคยญาณ คือญาณแห่งการสิ้นไปของกิเลสนั้นแล สาธุเจริญธรรม ขอนอบน้อมและสาธุการ แด่ธรรมะทั้งหมดทั้งมวล กายเจริญอริยะ จิตเจริญเมตตา ลมหายใจชีวิต และจิตวิญญาณ เป็นของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ เรียกข้าว่า สีมาตุลี แสงธรรมจากบัวดอกสุดท้าย